สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเรามี HOKA ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ต่อยอดมาจากปีที่แล้ว นั่นก็คือ HOKA Cielo X1
2.0
คือคู่นี้นะครับผมเดี๋ยวยืน
ใช่ ที่อยู่ในมือเรา
ประมาณนี้หลังจากปีที่แล้วนะครับเขาออก HOKA Cielo X1 รุ่นแรกออกมานะ คือเรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่แบบ ฉีกกฎเกณฑ์หลาย ๆ อย่างนะครับ คือเป็นแบบรองเท้า Maximal Cushion ที่ทำความเร็วได้ ดีเยี่ยม คือเหมาะกับเป็นประเภทไหนครับ เจ้า Cielo 1 ตัวแรก
ใช่ คือเขาวาง position ของเขาว่าเป็นรองเท้าทำความเร็วสำหรับระยะมาราธอน
ระยะมาราธอนขึ้นไปหรือมากกว่า
ใช่
ระยะมาราธอนอีกนะครับ นั่น
ใช่ครับ
ก็คือแบบว่า เป็นแบบ long distance ยาวๆ แล้วก็ยังมีคาร์บอนเสริมนะ คือเป็นแบบ เรียกได้ว่าได้ทั้ง performance และก็ได้ทั้งระยะเข้าไปอีกด้วยนะครับ
ครับ ใช่
แต่ปีนี้ครับ คู่นี้ครับ
อืม
HOKA Cielo X1 2.0 ชื่อเดิม
ครับ ใช่
แต่ ยังไง
เพิ่มเพิ่ม เลขเพิ่ม 2.0 มาข้างหลังแต่สิ่งที่ได้มาคือน้ำหนักที่ลดเทคโนโลยีใหม่ๆที่ยังอัดแน่นเหมือนเดิม
เรียกได้ว่าชื่อเดิมแต่เปลี่ยนใหม่หมดเลย
ใช่
เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างจริงๆนะคือไม่ว่าจะเป็นหน้าผ้านะครับ
อืม
ที่แบบตัวก่อนเนี่ยคือมีความสวยงามเนอะหน้าผ้าเป็นนิดเป็นผ้าถัก
ใช่ใช่
แต่เขาอ่ะจะมีเรื่องน้ำหนักที่
เบา
เยอะ หมายถึงตัวเก่าน้ำหนักที่เยอะ
ใช่ อ่า ใช่
คือมาตัวนี้เปลี่ยนมาเป็น Jacquard Engineered Mesh
ครับ
มีน้ำหนักที่เบานะครับโปร่งสบายคือจะเหมือนกับรองเท้า racing ทั่วไป เหมือนตัวน้องเขา
อ่า
ตัว
Rocket X
Rocket X
2
2คือหน้าภาพเหมือน
อ่า
Rocket X 2 เลย
ใช่
นะครับ มาตัวนี้นี่และอีกหนึ่งที่ ตัวหลักเลย มันดูเหมือนเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะ แต่ทุกคนทั่วโลกบ่นเหมือนกันหมดเลย
อืม
คือเชือก
ใช่
เขาเปลี่ยนแล้วนะครับจากเชือกตัวเก่าที่เป็นริบบิ้นนะ
อ่า อ่า
ที่มันมีความคล้ายๆพลาสติกเนอะมันจะผูกได้แล้วแบบไม่ค่อยกระชับอะนะครับ
ครับ อ่า
คือตัวนี้มาเป็นผ้าที่แบบคลาสสิกนะมีความแบบเหนียวๆอะผมว่าแบบ
ใช่ ครับ
มีความคงทน
ผมว่าก็น่าจะ feedback เกือบ 100%ทั่วโลกนั่นแหละเรื่องเชือกนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือทำมาเรื่อง lacing เนอะพูดง่ายๆเลย
ครับ
เรื่องการรัดการอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แก้ไขมาเลย
ครับ
คือเปลี่ยนเชือกใหม่แล้ว
ใช่
รัดดีมากนะ รัดดีมาก
อืม
เดี๋ยวเราจะมาลองสวมใส่กันดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเรื่องพวกสเปคเรื่องอะไรเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสวมใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะลองออกไปวิ่งก่อน
ก็เดี๋ยวเราไปลองวิ่ง test กัน First Impression ทั้งสองคนเลยนะครับก็ เมื่อวานผมก็เพิ่งเอาตัวเก่าไปลองเพื่อได้ว่า วันนี้จะได้มาพูด feeling จริงๆเลยนะครับสำหรับ Cielo
คือแบบสัมผัสแรกเลยบอกเลยว่า
X1
มันหนักต่างกันมาก มันน้ำหนักต่างกันมากๆจริงๆนะ
ใช่ น้ำหนักถ้าแบบคร่าวๆนะประมาณ 40 กรัมที่ลดลงมาลดน้ำหนักลงมาถือว่าเยอะเยอะมากนะ
เยอะมาก เยอะมากครับ
สำหรับรองเท้า racing ปกติมันจะลดแบบ 5 กรัม 10 กรัม อันนี้ลดไปถึง 40 กรัมนะครับน้ำหนักตัวลดด้วยการเปลี่ยนผ้า upper นะครับเป็นตัว Engineer Jacquard Mesh นะครับแล้วก็ตัว midsole เขาก็ยังใช้ Duo Pebax เหมือนเดิมนะครับที่ให้ความนุ่มเด้ง
นุ่มเด้งมาก
ได้ดีนะครับที่ชัดเจนที่สุดที่ไม่เปลี่ยนเลยคือ rocker shape อ่ะ
คือดูแล้วนะ ผมว่ามันเทหนักกว่าอีก คือเขาบอกว่าเป็น aggressive rocker shape นะ ก็คือเหมือนแบบดุดันน่ะ ก็คือดุดันในเรื่องการกลิ้งอ่ะ พร้อมที่จะกลิ้ง พร้อมที่จะผลักอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้
ใช่ใช่
เพราะดูแล้วดู ผมว่า geometry เขาอ่ะ การลงหน้าเท้าสำหรับคู่นี้
ครับ
ดูแล้วผมว่า <laughs> เอาเรื่องดุดันเลยคือผลัก
เดี๋ยวไปลองวิ่ง จะ
ใช่
เป็นอย่างที่เราสัมผัสตอนใส่ไหม
ได้ครับผม
ไปลองเลยไหม
เดี๋ยวไปลองเลยครับผม โอ้โห น้ำหนักคือเบามาก คือแบบ เบาแล้วแบบ คือแบบว่าตอบสนองดีอ่ะ คือเบาแล้วแบบ feeling ดีกว่าตัวก่อนเยอะเลยอ่ะ มา
น่าจะเลสนะเอาเลยเหรอ
เอาเลย ลองวิ่งไปเรื่อยๆ สบายๆคือ feeling ผมว่าวิ่งง่ายกว่าคู่ก่อนเยอะนะครับ แต่คู่นี้บอกเลยว่าเขาบังคับให้ลงหน้าเท้า บังคับให้ลงหน้าเท้าแบบ โอเคเลยคือแบบ aggressive มาก คือเทมากอะหนักเบานะครับ หนักเบามากโฟม นุ่ม สบายสบายเรื่อยๆเลยอะผมว่า โอเคเลยอะ feeling ดีมาก เด้งมาก คือทำความเร็วได้ดีกว่าตัวก่อนแน่นอน 100%เลย เรื่องทำความเร็วนะ
มาก
ผมว่า โห
เด้งให้ไหม
สบายอ่ะ ถ้าเอาความเร็วและความต้องการการลงหน้าเท้านะ คือลงหน้าเท้าได้โคตรดี เอาเรื่อง เอาเรื่อง
ถ้าแบบจากตัวเก่ามันเป็นประมาณไหน
ตัวเก่าเขามีน้ำหนัก ตัวเก่าเนี่ยคือยกขานิดนึง แล้วก็ตบไปข้างหน้า คือมันเทเหมือนกัน แต่คู่เนี้ย มันเหมือนแบบมันถ้าก้าวแล้วตบลงหน้าเท้าอ่ะ ผมว่าคู่เก่าอ่ะ มันกลิ้ง แต่คู่เนี้ยมันผลัก ถ้าเอาแบบ feeling แบบของผมเลยนะ feeling ของผมตอนนี้คือคู่เก่าอ่ะ มันกลิ้งเรื่อยๆ แต่คู่เนี้ย มันเทแล้วมันผลัก คือที่ตบหน้าเท้านะมันผลักแบบ เอาเรื่อง
แต่ยังสบาย
สบายสบายกว่าคู่เก่าเยอะมาก
เขาสบายกว่าผู้เก่าอีกเหรอ
คือ feeling การสวมใส่นะไม่ว่าจะเป็นหน้าผ้าน้ำหนัก คือแบบ แม่งต่างกันสิ้นเชิง เออ จริง
ดีดีดี อ่ะเดี๋ยววิ่งกลับไปหาพี่เบา
อ่ะ เหนื่อย แต่ผมว่าคุมง่ายกว่าคู่เก่านะ คือมันรีดความเร็วได้ดีกว่า แล้วก็คุมได้ง่ายกว่า จากสไตล์การวิ่งผมนะ เดี๋ยวลองให้ โบนัสเอาไปลองดู ต่อจากผม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใช้ไมค์ผมก็ได้
โค้งมากอะ rocker
โอเคจัด
ก็โอ้โห ยังนุ่มเด้งเหมือนเดิมแล้วก็ความ rocker shape นี่ เต็มเต็ม ฮะ
เห็นไหม
ไปนะเบาๆนะ
วิ่งสองรอบนะ <laughs> เบาได้เบา
โอ้โหวิ่งง่ายเลยอะ ตอนนี้5:30โอ้โหวิ่งง่ายเลย
ชิลมากเลยอ่ะ
ใช่ คือมันลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยอะ เดี๋ยวค่อยลองเคาะไป ความนุ่มมีความเด้งมี แล้วก็ rocker shape นี่โอ้โหทำงานจัดเลยขนาดแบบ5นะ
ลองเล่นกันไหมพี่ ลองเล่นกันเลยไหม
อ่ะ
มา
นะเปลี่ยนเกียร์นะ350โอเคนะ เดี๋ยวนะ
เป็นไงฮะ ลองเล่น
พอเร่งปุ๊บ ความ rocker shape มันส่งเราไปได้ดีอ่ะ คือพอไป pace แบบ pace ที่เร่งไปอ่ะ pace 3 pace 4เงี้ย ความนุ่มเด้งจะไม่มีแล้วมันจะไป rocker ไปแตะไปเลย อันนี้คือ feeling นะ แต่ถ้าเดินอย่างเงี้ยนุ่มเด้ง
คือถ้าประมาณ5เนี่ยมันจะได้ความนุ่มความสบาย
รู้สึก ใช่
แต่พอแบบเริ่มต่ำ4หรือว่าประมาณ4ต้นนะ
ใช่ มันจะไม่ได้ความนุ่มความเด้งเรามันจะไปแบบ มันจะไปอัตโนมัติของมันเลยอ่ะ
ถ้าเทียบกับ Rocket X อะต่างไหม
โอ้โหอันนั้นมันนุ่มเด้งจ๋าเลยไงมันไม่มี rocker shape แบบคู่นี้ไง
อ๋อ
ถ้าแบ่ง position แบบมันก็อาจจะอยู่ tier เดียวกันสำหรับคนที่เอาไว้วิ่ง วิ่งมาราธอนหรือว่าวิ่ง half
ครับผม
อะไรเงี้ย สำหรับตัว Rocket X2 หรือว่า Cielo X1 2.0 เนี่ย ถ้าแบ่งกันก็คือ Cielo คู่เนี้ย มันมีความ rocker shape มากกว่าตัว Rocket X2 Rocket X2 ก็คือเอาไว้แบบ ซัดอ่ะอาจจะแบบ 10 โล แบบเอาไว้ซัดเลยอ่ะแต่บางคนก็ไปวิ่ง full marathon นะแล้วแต่ความถนัดนะ
แล้วตัวนี้หนาด้วยเนาะ
ใช่
9ใช่ไหม39
ใช่แต่ ตามสเปคอะ39เขาไปอ่านมานะ ตามสเปคอะ39 มิล ในไซส์ 8.5 US ผู้ชาย แต่ที่เราใส่คือ 11 US มันก็
ครึ่งไซส์เนาะจากของปกติ
ใช่ มันก็คือมันจะ เกิน 40 นั่นแหละนะครับ ก็ได้ความหนา
ไง เป็นไงบ้างครับ
ก็สำหรับผม ก็เป็นรองเท้าที่ยังคงมีความ rocker shape เป็นจุดเด่น คือความโค้งรับแล้วก็โฟมเขาก็นุ่มเด้งเหมือนเดิม นะครับ ส่วนน้ำหนักนี่ตัดออกเลย โอ้โห เบาเบาจ๋าเลยนะครับ upper fitting นี่ แจ่มเลย ตัวนี้ก็อาจจะการระบายอากาศก็อาจจะไม่ดีเท่าตัวใหม่นะครับ ของผมก็ประมาณนี้ สำหรับ first impression แบบเร็วๆ ครับ
ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกเลยหลังจากที่ผมเคยใช้ตัวนี้มาก่อนแล้วอ่ะ คือแค่การสวมใส่เนี่ยรู้เลยว่าแบบ racing จ๋ามาก racing กว่าเดิมมากนะครับคือแล้วทำน้ำหนักออกมาได้แบบดีมากนะหน้าผ้า fitting การสวมใส่เนี่ยเหมือนโบนัสเลย
ครับ
ทำได้ดีมากทำได้ดีกว่าตัวเก่ามากนะครับและเรื่องโฟมเนี่ยผมว่าเขาจูนออกมาได้ ดีกว่าตัวก่อนผมว่าตัวก่อนแอบย้วยไป
อือฮึ
ส่วนตัวนะส่วนตัวว่ามันย้วยไปนิดนึง
ครับ อืม
และเรื่องน้ำหนักเนี่ย มันตัดไปจนแบบ โอ้โหคือแบบ40กรัมมาก
อย่างที่เราบอกนะเก่งมาก
ต่อข้างอ่ะ เก่งมากนะครับตัดออกไปได้ขนาดนี้นะครับผมว่าแล้ว character ในการ ไอตัว geometry ในการวางหน้าเท้าอ่ะสำหรับใครที่วางหน้าเท้านะผมว่าคู่นี้คือแบบ
อืม
มันจะยิ่งผลักไปกว่าเดิมเยอะมาก
อืม
คือส่วนตัวแล้วอ่ะตัวก่อนผมว่าวิ่งเร็วมันจะแอบย้วยแต่คู่นี้คือแบบไม่มีอาการนั้นอีกแล้ว
ครับ สำหรับผมอะ คู่เนี้ยผม ย้วยไหมผมว่า มันไม่ค่อย แต่ผมให้มันเป็นรองเท้าที่cruise control แบบ
อ่า
คือ วิ่งไปแล้วสักพักหนึ่งปุ๊บมันเข้าสู่pace หนึ่งที่เราจะวิ่งนิ่งๆ
อ่า
อันนี้มันทำได้ดี
อ่า
โดยที่ น้ำหนักมันเหมือนเป็น ศูนย์ถ่วงอ่ะใช่ปุ๊บ
ศูนย์ถ่วง กลิ้งไป
กลิ้งไปกลิ้งไปเรื่อยๆ
กลิ้งไปเรื่อยๆ
อันนี้คือจะทำได้ดีในเรื่องนี้นะครับอ่ะลองคู่นี้เสร็จแล้ว พี่คิดถึงแบรนด์ไหน อยากเปรียบเทียบกับอะไร
ผมว่ามี2ตัวที่ผม คิดถึงและเคยใช้นะครับ นั่นก็คือ Saucony Endorphin Elite 1 นะ ไอตัวเจ้าเขียวเขียวจ๋าๆเลย กับอีกเขียวหนึ่งนั่นก็คือ Mizuno Rebellion Pro 3ผมว่าแต่คู่นี้อย่างตัว
อันหนึ่งเขียวอ่อน
Elite จะได้ความมั่นคง แต่โฟมผมว่าเขาทำงานใกล้เคียงกัน แต่ผมว่าคู่นี้เขาจะได้ความผลักมากกว่า
อืม ครับ
ถ้าทำความเร็วนะผมว่าคู่นี้ดีกว่า
อืม
อีกคู่หนึ่งนั่นก็คือ Mizuno Rebellion Pro 3 ผมว่าการวางเท้ามีลักษณะคล้ายกัน ก็อีกยังเหมือนเดิม ผมว่าคู่นี้ก็ยังทำความเร็วได้ดีกว่า แต่คู่นั้นจะเปิด cruise control ได้ง่ายกว่า
ครับ
ในโหมดที่แบบว่ากลิ้งไปเรื่อยๆผลักไปเรื่อยคู่นี้ผมว่ามัน aggressive rocker จริงๆนะครับ
ใช่
ประมาณนี้
จุดเด่นเลย
จุดเด่นเลย
นะครับสำหรับผมก็จะไปคิดถึง <coughs> Nike Alphafly 1 นะครับที่ เรียกว่าใส่เป็นประจำนะครับ ความนุ่มเด้งของโฟมเขาจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ความโค้งคู่นั้นอาจจะไม่สู้ Cielo X1 2.0 นะครับ ก็ ถ้าให้แบบใส่ซัดนะผมมองภาพไวๆเนี่ยคู่นี้น่าจะมันกว่า
ประมาณนี้
ด้วย shape rocker ที่มีโฟมนุ่มเด้งคล้ายกัน คู่นี้น่าจะมันกว่า นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไว้ลอง
ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานนะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมารีวิวกันอีกรอบนึงให้ฟังนะ โอเค คู่นี้มีวางขายวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับ ก็ช่วงนี้อยู่ในช่วง Easy E-Receipt นะครับ สามารถขอใบกำกับภาษีเพื่อลดหย่อนภาษีได้จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 นี้ครับ
โอเค ฝากคลิปต่างๆนะครับ ช่องทางการติดตามของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ตามนี้เลย